สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับเมนูดีๆเมนูเด็ดๆนะคะที่นี่ food travel dot ที วี ค่ะวันนี้ก็จะมาพาคุณผู้ชมทำเมนูที่หลายๆคนชื่นชอบเป็นพิเศษเลยนะคะนั่นก็คือเมนูเอ็นไก่ทอดค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะมีแป้งทอดกรอบเอ็นไก่พริกไทยป่นงาขาว น้ำมันหอยซอสถั่วเหลืองค่ะ หลังจากส่วนผสมทั้งหมดนะคะเตรียมเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มในขั้นตอนการหมักนะคะเราก็จะใส่ เอ็นไก่ลงไปนะคะ ตามด้วยซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยดำค่ะ งาขาว จะเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเครื่องปรุงทั้งหมดละลายดีแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะให้ เนื้อไก่นะคะสามารถจับติดกับตัวแป้งนะคะที่เราใส่ลงไป พอคลุกเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักไก่ไว้ในตู้เย็นสักหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วถึงจะเอามาทอดนะคะ สำหรับเอ็นไก่นี่คุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็จะได้เอ็นไก่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเราจะมาทอดกันค่ะ ก่อนทอดนะคะคุณผู้ชมก็จะต้องใส่น้ำมันนะคะแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะในการทอดนะคะเราจะใช้น้ำมันเดือดจัดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ข้อไก่ที่เราหมักไว้แล้วนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้ เอ็นไก่ติดกันนะคะ หลังจากคุณผู้ชมทอดเสร็จแล้วนะคะก็จะมาดูนะคะว่าตอนนี้เหลืองหรือยังอ่าเหลืองขนาดนี้นะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ตักขึ้นนะคะ สะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะแบบนี้ ในการทอดเอ็นข้อไก่จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันมากนะคะ ไม่งั้นเวลาทอดอาจจะทำให้ไก่ติดกันเป็นแพได้นะคะ แล้วก็พักไว้บนกระดาษซับน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาในขั้นตอนของการจัดใส่จานกันค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเอ็นไก่ทอดนะคะ เราก็จะมาจัดใส่จานกันเลยนะคะ สำหรับเอ็นไก่ทอดนะคะ จะเป็นเมนูทานเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จัดใส่จานเล็กๆก็พอนะคะ เวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่แบบนี้นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องทำเองนะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สะดวกรวดเร็วนะคะ จริงๆทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ แค่คุณผู้ชมจดจำส่วนผสมและขั้นตอนวิธีการทำให้ได้เท่านั้นนะคะ ก็สามารถทำตามได้แน่นอนนะคะหรือถ้าเกิดว่าอยากสอบถามยังไงนะคะ ขั้นตอนไหนยังไงก็ เข้ามาดูที่เว็บไซต์ได้นะคะ มีห้องสนทนาให้พูดคุยกันนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี นะคะ จัดใส่จานแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ น้ำจิ้มไก่แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเอ็นไก่ทอดค่ะ